ครับเอ่อ Zaku gamer นั่นเองก็ตอนนี้ก็อยู่กับ Game Shining Soul นะครับ part part ที่สองแล้วนะครับ อ่าโอเคก็มาต่อกันเลย <gasps> ใครเนี่ยเอ้ยคุยไม่ได้อะมันนั่งเล่นเลย เฮ้ยหวัดดี Welcome Here is people โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไปเลยดีกว่า เราจะไปลุย dungeon กันนะครับ ซึ่งโอ้ย นางฟ้า Shall take it yes เฮ้ยนี่อย่าบอกนะว่ามันจุด save ไอ้ยะชีชาเฮ้ยโอเค ไปเบย ไปตามเส้นทางนี้ ที่เราตายรอบที่แล้วอาจจะโอ้โห เดี๋ยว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 เล่นยังไงนะ กูลืมฮึบเอ้ย ตียังไงอะอ๋อ อันนี้มันเป็นอาวุธ โอเค โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่ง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 โอเค อืมโอ้ยอืม อืม อืม อืมโอ้ยโอ้โหแม่นเหรอมึงแม่นแม่นนะโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยปวดหัวเหมือนกันเล่นอย่างเงี้ยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ได้มาสองร้อย What the fuck ไม่มีอะไรเว้ยเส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 ยหน้ามัน เสยหน้ามัน ตาย <laughs> ไปไกลเลย เฮ้เฮ้โอเค So the girl has been taken to Hey เออใครวะ มันโดนจับเหรอ หรือว่าอะไร งงนะเนี่ยครับเพราะผมไม่ได้เป็นคนเสพในเรื่องนะ ก็ต้องขออภัยเพราะผมไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นนะ อู้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจใจเย็นดิเอ้ยอืมจะเลงแบบโอ้ยเยอะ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 โอ้โอ้เยอะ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 อืมเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเปิด inventory มันไม่นี่ให้หน่อยเหรอวะ มันไม่หยุดให้หน่อยเหรอวะ มันแม่เทพซ่าไปไหนวะเนี่ย โอ้ไปละไปละต้องวันนี้ก็ต้องชนะให้ได้ มีตังค์เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยปักไม่ใช่ Windows item โอ้ attack น้อยมากเลย ทำไงดี Iron Blade ยังใช้ไม่ได้นะ เวลยังไม่ถึง อืม โอเค ไป เราต้องไปลุยให้ได้ครับ Iron Blade ยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิม เวลมันน้อยไป โอ้ ไฟอย่างเงี้ยแลกเลือดกับมันต้องตายสักตัวแล้วอะ เฮ้ยชนะด้วยโอ้โหเลือดเหลือสิบหก มีของอะไรไหมเนี่ย เฮ้ย level up แล้ว up status แป๊บ เอ่อเฮ้ย up status ตรงไหนนะลืม อ่ะอันนี้ status โอเค เออ เราควรจะเพิ่มอันนี้อีกเนาะ อ่ะเราต้องเน้น attack นิดนึง แล้วก็นี่ อ่ะ up sword ขึ้นไปอีกโอเค เรียบร้อย โอเค โย่ attack เท่าไหร่แล้วไหนดูดิ attack สามสิบห้าไอ้ยะ ใช้ได้ยัง Iron Blade นี่มันต้องใช้เวลอะไรวะ ใช้เวลอะไร ไม่ขึ้นมาให้บอกเลยเว้ย แล้วจะรู้ได้ไงนี่งั้นเราก็ต้องเล่นต่อไปนะเดี๋ยวมันก็ได้ใช้เองแหละ เฮ้ยวู วิ่งมาด้วยความเร็วแสงโอ้โหโจมตีโจมตีโจมตีแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายโอ้โหหมายถึงกูนะที่จะตาย โอ๊ยเกือบโดนตุ๋ยอะตุ๋ย ตุ๋ยก็ตุ๋ยไป <gasps> ทางตัน เอ๊ะโอ้โห หัวเราะพี่ครับอืมต้องใช้สูตรสูตรวนไปวนมาวนไปวนมาวนไปวนมาวนไปวนไปวนไปวนมาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยดีมาก เอ้ยโอ๊ย ทีเดียวเลย ดับดิ้นดับดิ้น กูไม่อยู่หรอก อย่ามายุ่งกับกูไปแล้ว สี่คูณร้อย ปุ๊บปุ๊บไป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  จุ๊บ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 โอ๊ย ว่าเดี๋ยว เก็บของกัน โอ้โหถูกก็ถูกไปถูกก็ถูกไป อืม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  อู้เกือบเกิด โอ้เอ้ยมีของมีของ อันนี้อะไรไม่มีอะไร Game นี้นะรู้สึกจะใช้เวลาเคลียร์นานอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เอ่อตอนนี้ก็ part แรกก็ลงมาแล้ว เดี๋ยวผมจะอัดอีก Game หนึ่งก็คือ Harvest Moon นั่นเองนะซึ่งตอนนี้ยังไม่อัด แต่เดี๋ยวก็คงจะได้อัดนะครับเพราะว่า Game นี้ก็มันก็มีการเล่นที่นานอยู่แต่ Harvest Moon นี่รู้สึกจะนานกว่าเยอะมาก เพราะว่าผมจะเล่นจนแม่งออกลูกออกหลานออกน้าออกอาออกอะไรเยอะแยะ แต่ Game นี้ก็น่าจะสัก น่าจะเกินสิบ part นะถ้าผมถ้าผมคิดถูกก็น่าจะเกินสิบ part เอ้ยเราใช้เวทตัวใช้เวทตัวตัวใช้เวทเอ้ยอู้ติดติดติดมัน critical ไหมโอ้ไม่ critical <gasps> เกิดต่อหน้าต่อตาเกิดอัด เกิดอัดเลยอะ โอ้โหกูนึกว่าอยู่ข้างนึกว่าอยู่ข้างนอกสัตว์เออกด space spacebar ตีย้ำๆเป็นการโกงวะเนี่ย โอเค ผ่านห้องนี้ ทะลุห้องนี้ โอ้โหมันมันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มันติดบันไดอะติดบันไดอะ สัตว์อ่ากล่อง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 ก็มาเลยกล่อง อืม ไปไม่ได้เว้ย <gasps> เกิดอัดหน้าเกิดเกิดอัดหน้าเกิดอัดหน้า เกิดอัดหน้าเกิดอัดหน้าโอ้ยโอ้ยตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยเอ้ย มันเกรียนเว้ยมันดักโอ้กระตุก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  โอเคโอเคโอเค อือหือเกือบโดนเกือบโดนเกือบเกือบโดนเออเกือบโดนเกือบโดน อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรเพิ่มเลือดได้บ้างไหมเนี่ยนี่เพิ่มได้ปะ แอนตี้โดส ใช้ไม่ได้เว้ย และอันนี้อะไรเนี่ย ก็ใช้ดิครับ อะไรเนี่ย เออรองเท้า รองเท้าก็ใส่ดิ เอาไม่มีที่ใส่รองเท้าเหรออันนี้นี่อะไรเนี่ยรองเท้าหรือปลอกแขน เลสชูก็รองเท้านี่ไม่มีที่ใส่รองเท้าเหรอเนี่ยให้ตายเหอะ โอ้โอ้กระตุกกระตุก โอ้โอ้ กระตุกกระตุกกระตุกเฮ้ยเมาส์ขอโทษครับเอาเมาส์เก็บแบบ แคลกชุด body โอเค อ่ะนี่ไม่มีจริงเหรอเนี่ย ไม่มียาเพิ่มเลือดไว้ชิบเป่งละ โอเคไป มาเกิดอัดหน้านี่ตายแล้วเนี่ย โอ้ เอฟ พี เอส ตกแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับเสียงบั๊กไปหมดแล้วโอ้ ของของของอ่ะของของเฮ้ยนี่มันเฮลลิ่งเอาไปฮิลได้ ใช่ป่าวะ ไหนอะนี่ไง เยเด้เลือดเต็ม มันเลือดเต็มอีกครั้ง อุ้ยสีม่วงชิบเป๋งแต่ก็รอดมาได้ครับ <gasps> โอ้โหดักมันดักมันดัก เดี๋ยวนี้มันฉลาดเว้ยมันฉลาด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  อือหือ โอ้โหไม่กูออกด้วย โอ้โอ้โอ้ อืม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  เฮ้ จะมาลุมโอ้โห ใช้น้ำยาก่อนเลย อ่าถ้าได้ยินเสียงทีวีก็ต้องขออภัยนะไม่ได้เปิดเอ้ยไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดอะไรเลย เอาเอาของไง อ่า บอส <coughs> บอสของ dungeon You are cross of all trouble แปลว่าอะไรวะ But you are just a little dweeb. You have the audacity to play. อะไร มาโจกงโจกิ้งอะไร ใจเย็น อืมทำอะไร ทำอะไร เหนื่อย เหนื่อยอะโอ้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 โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยล้ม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 โอ้ใจเย็น ใจเย็น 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 มันตด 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 เหนื่อยอะเหนื่อย เฮ้ย มิด มิด มิส มิส อู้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 กระจาย กระจาย โดนทีกระเด็น กระเด็น ไม่ใช่กระจาย เฮ้ย ล้ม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  โอ้โอ้โอ้อยาอยาอยาเข้าใกล้ อืม โดนที damage เป็นสิบ อืม อุ้ยอู้อู้อย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้เฮ้ย ล้ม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 อู้อืม ตีทีหนึ่ง ตี ตี โอ้โห ตาย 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 โอ้ เออ ตาย ไม่ กูจะไปสู้กับไอ้ยักษ์เมื่อกี้ อย่ามายุ่งกับกู ไปแล้ว สี่คูณร้อยเอ้ยจะ อือหืออืม อ้าวเอ้ย อันนี้อะไร to boss โอเค วาร์ปมาหาบอสแล้ว กูไม่ต้องการคุยกับมึงแล้ว มากากากาเลย อืมโอ้โอ้โอ้ช่วยกูด้วย มึงเกรียนเหรอ มึงเกรียนเหรอ มึงเกรียน มึงเกรียนเหรอ โอ้ย บัวเรากลับมาอีกแล้วเนี่ย บอสนี่มันโหดเหลือเกิน โหดร้ายเหรอ โหดร้าย โหดร้ายเหรอ โหด โหดร้ายเหรอ อีบอสเกรียนแน่ อย่างมึงแล้วจะชนะกูได้ ว่าแต่กูใช้ skill อะไรไม่ได้เลยเด้อ อู้ใจเย็น ใจเย็น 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 มันล้ม มันล้ม อืม ตีสองที มันล้ม มันล้มต้องตีสองที เก่งกับคนล้ม เฮ้ย อึ๊บ ฟันทีหนึ่ง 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 อย่าเข้ามาใกล้กูดิ โอ้โห มาหมุนอัดหน้า หมุนอัดหน้า เฮ้ย มัน มันล้ม มันล้ม มาเข้าใกล้กูทำไม อย่าเข้าใกล้กู อืม อุ้ย โอ้ มาหมุนอัดหน้า ไม่เอา ไม่หมุนอัดหน้า ค่อยๆหลอย เฮ้ย อืม อืม อู้ ได้สองทีเท่านั้น รอบหนึ่งมิสด้วย โอ้ย ไอ้อ้วน อ้วน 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 อ้วนนะ อ้วนนะ อืม สี่คูณร้อยมากๆ โอ้ เฮ้ย มันล้มแล้ว อุ๊บ อุ๊บ อืม สองที สองที อ้วนทีหนึ่ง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 โอ้ย อัดหน้า โอ้ย ดับอนาถ เออจะ โอเคมาต่อก็หลังจากที่เมื่อกี้ <laughs> เกิดเกิดการตายอีกแล้วนะครับโอเคแล้วก็สี่สี่สี่คูณร้อยเออสี่สี่สี่ เอ้ย เอ้ยเอ้ย โอเคกูจะต้องสู้มึงให้ได้ครับ เอ้ยอย่าเข้ามาใกล้กูสิโอ้ค้าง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 โอเค อืม อืมโอ้ยโอ้โหตีกูโดนได้ไงวะ อืมเฮ้ยล้ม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 เหรอ ล้มก็โดนนี่ครับ โอ้ค้าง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 กระตุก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 โอเค อืม มึงจะตายได้ยังเนี่ย โอ้ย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  เฮ้ยอึ๊บอึ๊บอืม โอเค อืม อย่าเข้าใกล้กู โอเค โอ้อย่าเข้าใกล้กู โอเคชอบท่านี้แหละเพราะมันมัน มันขยับมาหาเราไม่ได้ อืม อืมอืม โอ้ยสี่คูณร้อย โอ้ย โอเคลองใช้ขวานมั่ง โอเค damage ค่อนข้างเยอะ ไม่รู้อะไรเยอะกว่ากันช่างแม่ง โอ้ยโอ้ยค้างอืมสิบสองเอง ดาบ damage น้อยกว่า อืม โอเคใช้ขวานดีกว่า เอ้ยอ๋อแล้วเอ้ยโอ้โห damage สามไม่ตายโอเคช่างมัน damage สามก็ยังดีวะเอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้แต่ขวานได้ได้ครั้งเดียวโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบ อืมครั้งเดียวก็ได้ ครั้งเดียวก็พออ้าว เลือดมึงจะหมดได้ยังนี้ อืมโอ้ฟันได้สาม ให้ตายเถอะอ้าว เข้าไปไฟแม่ง เออรอบเดียวก็พอ ช่วยกูด้วย fuck you man bitch เออเอาตีไม่โดนไม่ใช่ตีไม่โดน มันมิสตีไม่เข้า ตัวมึงทำด้วยอะไรเนี่ย อืมโห <laughs> ยังไม่ถึงสิบเลย อ้าวต้องวิ่งวนอีกกี่รอบเนี่ย อือ ฟันได้ครั้งหนึ่ง อืม เออ โอ๊ย รอดแล้วโอ้ฟันเท้ามึงไม่ตายสักทีเว้ยเป็นกูกูโดน damage แบบนั้นโดนสามทีกูก็ตายแล้วยังไม่ตายอีก อืม ทิ่มตูดแม่งเบย ปล่อยกูไป จะไม่ตาย จะไม่ตายใช่ไหมฟันตีนสองแต้มกูก็เอา โอ้ยไม่อยากตายแล้วตายให้กูเหอะ ไอ้เหี้ย ไม่ไม่ตายเหรอมึงไม่ตายเลือดมึงเท่าไหร่วะไม่มีแต้มเลือดให้กูดูด้วยอะ อืมครั้งเดียวกูก็เอาไอ้สัส โอ้ยยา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 โอ้เกือบตาย โอ้ แต้มเดียวกูก็เอา โอ้เฮ้ยท่านผู้ชม กูชนะแล้วเว้ยเฮ้ย กูชนะแล้วเลือดกูเหลือสามแม่งเอ้ยโอ้โหมันใช้เวลาประมาณ เออหลังจากที่กดเลิกอัดไปนะครับก็ใช้เวลาประมาณห้าครั้งนะ <laughs> กูจะชนะแม่ง มึงไม่เงยสัตว์ยากชิบหาย ดูพลังโจมตีผมนี่โจมตีไปประมาณ ยี่สิบครั้งได้มั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้หรืออาจจะมากกว่านั้นน่าจะมากกว่านั้นนะโอเคเดี๋ยวเราอัพ status กันนิดนึง <gasps> มีกง ไอ้สัตว์ดูชุดเนี่ยนะเป็นของขวัญที่กากที่สุดแล้วมั้งเนี่ย ทำไมเทพกูตบหัวแตกเลยไอ้เหี้ย สู้ตั้งนาน ไหน status วันนี้ status สเต โอ้กระตุกกระตุกกระตุก กระตุกอะไรวะเนี่ย เอฟ พี เอส ก็ก็สูงนะ ก็ก็ไม่สูงแต่ก็ก็ไม่น่าจะอะ เหี้ยอะไรมันบังคับไม่ให้กด status โอ้ยแล้วมันจะใช้ได้เลเวลไหนอ่ะพี่ใช้ไม่ได้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ใช้เสื้อนี่ได้อะไรอัพมากกว่ากันนะ อ้าว เอาใช้อันนี้แล้วกัน แล้วทำไมอัพ status ไม่ได้เนี่ย ได้แค่ Windows กับ item กูจะกด status จะบอกนะ status อัพไม่ได้ตอนนี้อะ Ray of Hope ทำอะไรได้เนี่ย ฮึบ ทำไม่ได้เว้ย อันนี้รองเท้ารองเท้าใส่ไม่ได้ อืม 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 อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ กลับไปที่ปราสาทนั่นเอง โอเค แล้วก็มีบทสนทนานิดนึงกับ เอ่อ เอ่อ คิงนะครับ แล้วก็ควีนนั่นเอง โอเค อันนี้ออกมาแล้วใช่ไหม เออ กดจะกูจะกด status ได้ <laughs> อัพเลย attack สอง attack สักสอง โอเค อันนี้อัพเหมือนเดิม โอเค อ้าว เราก็มีคริสตัลอันนี้เนี่ย ใช่นี้ป่ะ เนี่ย Ray of Hope เนี่ย เอาอาวุธนี้ใส่โลแม่งกาก อันนี้อะไรเนี่ย เราถืออะไรอยู่เนี่ย อ๋อ มันเป็นถืออาวุธไม่ได้ว่างั้น เฮ้สนใจสนใจพี่ โอ้โห พี่หล่อ พี่หล่อ อันนี้คือยังใช้ไม่ได้อะ โอ้ทำไมกูตังแค่นี้ไง What the fuck ทำไมกูตังแค่ยี่สิบหกเองอะ กูว่ากูลุยเยอะแล้วนะ เอาได้นะ กูขายของแม่งเลย เซล โอ้โห ได้เหรียญเดียวไอ้ห่านเป็ด ไอ้นี่ยังขายได้สิบ เออ เอาถุงนี้ไปขายได้ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม เฮ้ย เออ ถุงเนี้ยไปขาย เอาขายไม่ได้เหรอ เออ ขาย ขายดิ มันไม่ขายอะ เอ้า สิบเจ็ดก็ขายไม่ได้เว้ย ก็ช่างแม่ง กูอยากได้ยา เอ้ย อันนี้อะไรอะ ตีบวกอะ เอาดาบเราไปตีบวกดิ <laughs> เอาไปตีบวกหน่อย ตีบวกไงอะ ตีบวกไม่ได้อะ ตีบวกไม่ได้อะ มันให้ทำอะไรวะอันนี้ ให้ทำอะไรวะ อันนี้โล่ไม่สนใจหรอก อันนี้อะไรเนี่ย นายขายอะไรอะ แบงค์เหรอ เป็นเอาไว้เก็บของอะไรเงี้ย อ๋อ เหมือนเอาไว้เก็บของอะมั้ง งั้นเราเก็บอะไรเดีย เก็บโล่ไว้แล้วกัน นี่ต้องจ่ายตังค์วะเนี่ย โอเค โอ้ยกระตุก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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกเว้ยกระตุกเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคกลับมาอีกครั้งนะครับก็น่า เอฟ เอ็กซ์ น่าจะไม่ตกแล้วนะโอเค ไหนของฝากไปแล้วยังอยู่วะโอเคอยู่อยู่อยู่เชื่อใจได้เว้ยไอ้นี่ บอกเชื่อใจได้ <laughs> เดินออกไปก้าวหนึ่งแม่งลบของหมดเลย พูดเล่นนะพูดเล่น โอ้ขายเพลงอย่างนี้ อืม กุ้มใจเลยกู มีระเบิดด้วย กูอยากได้อันเนี้ย แต่ตังค์เหลือเจ็ดบาทเลย เนี่ยอันเนี้ยขึ้นเงินยังไงวะ ขายได้เจ็ดบาท อันนี้อะไร โหมึงอะไรมึงเนี่ย อ๋อ เอาไว้ดูได้ดูอะไร อ่ะดูได้แค่เนี้ยว่าราคาอะไร โหยเราก็นึกว่าเอาไว้ดู อ๋อมันเอาไว้ดู status ได้เหรอว่าถ้าใส่แล้วเออเอออย่างงี้ก็ดี นึกว่าจะดูเลเวลได้ว่าใช้เลเวลตอนละเลเวลอะไร โอ้ยกูกระตุกเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อผมเปิดโปรแกรมไอ้นี่ไว้ ทำไงดีอะ เชี่ยเดี๋ยวมาแป๊บนึงแล้วกันนะครับ อันนั้นอันนั้นบอกลาวนี่เลยเออหายกระตุกเฉยเลยโอเคนะครับนั้นวันนี้ก็เอาเป็นว่าเราพอกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยกัน part หน้าดีกว่าดูสินะครับว่าครั้งหน้าจะมี dungeon อะไรให้เราไปลุยวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ อ่าครับพอดูคลิปเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับอ่าช่วยโอ้ยลงมานะครับดูคลิปเสร็จแล้วนะครับช่วยกด subscribe ตรงนี้นะครับกดไปเลยนะ กดเสร็จแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับแชร์ตรง Facebook นี้ไปเลยนะครับ อ่า แชร์แชร์ Facebook ก็ได้นะครับใครมี Twitter ก็แชร์ Twitter นะครับเสร็จแล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็สามารถกด dislike ได้นะครับแล้วก็พิมพ์ได้นะแล้วก็พิมพ์มาด้วยนะครับว่าทำไมถึงกด dislike นะครับผมจะได้แก้ไขได้ถูกต้องนะครับวันอ่าก็ขอบคุณครับ